เออดีละ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มามา มากินข้าวแลงนำกันพ่อแม่พี่น้อง อย่าเว้าหลายยายกันห่างเนาะ หิวแฮงซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แกงปลาค่อแต่เช้านี่เนาะ อึบ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มา กินก่อนจั่งเมือ
เบิ่งซิมแกงปลาก่อนเด้อ
กินเนาะ
เตรียมผักอีหลี
ซิม ซิม ซิม
คือน้ำ
ข่อยละบ้างมาเพิ่นมาขี่รถไปพร้อมข่อยอะ
เรียบร้อย
ข่อยละบ้างมาจนว่านั่น
คนไปก่อนบ่ แซ่บใช่ไหม ใส่แกง
ป้าจ่อย
จะลวกลิ้นเนาะ ลืมเป่า
ลืมเป่า
ขอบใจ ครับ ขอบใจหลายๆ นี่มาความเมื่อก่อนเนาะ
เจ้าสบายดีบ้างพี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ลืม
แล้วเมือก่อนพี่น้องเลย
เมือก่อน เมือก่อน
กั้นเขียด
ไปกั้นเขียดก่อน
โดย โดย
เอาว่ามา
ขอบใจเด้อสำหรับมะม่วง
เกิดได้หาได้
เอาแล้วเนาะ ลืม
นี่แหละครับ อย่างนี้
ไป เมือก่อนไปจ้ะ
โดย โดย
ลวกลิ้นกินแซ่บดีเหรอ
น้องเมือพี่น้องเอ้ย
เก็บบาทที่จองอยู่
เมือก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ
บอกว่าเกือบปิวเสียงคนเขาย่องไปแล้ว มาพี่น้องเอ้ย เอาท้องเฮ็ดธุระเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย จ่อยกินก่อนได้หิวเนาะ ข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ขอบใจเด้อ โอ้ย ขอบใจ ขอบใจ โอ้ย อ่ะ ป้าให้ขึ้นมา ให้กองไว้แล้วล่ะ ทุจ้าปะ ทุจ้าปะ โอ้ย สุดกระตำเอ้ย สุดหัวบุ จ้า อ่ะ ทุจ้าไหม ทุจ้าไหม ทุจ้า ทุ ทุงาม ทุงาม โอ้ย งามอีหลีนี่ ทุจ้างามอีหลีนี่ ใส่ดอก งัวนะ งัวไผล่ะ
มาเติมหาใกล้เลย เออ เออ
ใส่บ่
จุ๊บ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 
กินข้าวบ่ กินข้าวบ่ เอาไปได้
จุ๊บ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 
ไปเมื่อบอกแล้วไหมเอาป้าให้เอา
จ้า จ้า โอ้ป่า
ถึงห่อขนมดิ
โอ้มันเห็นมา
ป้าปล่อยคลิปก่อนจนหาโมงกว่า
อืมเจ๊
เสียงยังเฮ้ย
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่
เสียงยัง
เห็นกล้องเดียว
ค่ะว่า
เห็นกล้อง
ถูกบ่อ๋อคนชูกล้องป้าจ้อย
ทูจาก็ลูกทูจาก่อน
ถูจ้าพูดมาดู คุณบ่ข่าว
เสียงงามๆ
กินง่ายว่าเผ็ดนะ
งาม
สบายดี
บ๊ายบายอ่ะดิ ใช้เอาไปแล้ว
เมื่อก่อนเด้อ
โอ้
บ๊ายบาย
โอ้ย
ย
บ๊ายบาย
เมื่อดาดเอาเด้อ
โดย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
บาย
บาย
ในห้องป้าบัวว่า เฮ็ดอันนี้ดูรถกัน
คิดไปใช่ค่ะ
อยู่แล้วพากันดิ พากันเฮ็ดอันเอาท่อรถใช้ที่ไหน
มาใกล้แม่เลยมัน
เอาว่านั่นน่ะเด้
เพิ่นคือว่าแล้วน้ำบักสมเพิ่นก็ได้กิน ป้าเพิ่นเอาเมื่อแหละ
โดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันคิดแบบป้าจ่อยถ่าเขาเนี่ย
โอ้ย
มันก้อนนั่นเนี่ย
เบิ่งคักๆโดดบ่ได้ถ่ายจักดิ
หิวนะก็ยังนั่งอยู่หิว
เด้อกินข้าวเด้อ ข้าวกับแกงปลา อันนี้ก็แกงปลาบ่
บอกว่าแกงตาว่ายังบริเวณให้เรา
แม่น
เบิดเลยเด้
เบิดแล้วในหม้อกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะ
ก็ ที่กินดีได้สะท้องกับแบงเบิดแล้วเนาะ
อ่ะ
กินข้าวกันจักหน่อย เดี๋ยวกันเด้อ ทำธุระก่อน
แม่ใส่มาเลยทำตื่นมาจ้ะ
เพราะเพื่อนว่าถ้าบ่กินก็บ่ได้เบิด <laughs> ปล่อยก็ติ
อ่ะ
อีกก็ถืออีกแล้วเนาะเอาบ่กินก็สิเบิดเอาจ้ะ มานั่งมาเอาเนาะ
อืม
โทรบอกป้าแล้ววันนี้แหละป้าแล้วยัดมอนอยู่
เราไม่ได้มาเราหยัดหมอน
แบบนิ้วก็คือสิเต็มโตเต็มตนอยู่ เป็นห้องน้องสาธิต ให้น้องสาธิตมาเอาน้องสาธิต ว่าดอกตูนโตกะ นั่งกินข้าวอยู่กัน <laughs> ลูกชายเจ้านี่
สบายแล้ว
เอามากับหมา พร้อม
ขนาดคนพูดรู้เรื่องยังไม่มีสิ
มา ไปได้ง่วงจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห ไปไปได้ง่วงไปไป
ก็ดีคือกันเนาะเอ้า
ไปแล้วตัวนะบอกได้แล้วตัวนะจุ๊บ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 
วัดช้าง
ได้ลูกได้ได้
เพิ่นเอาบ่วงมาเพื่อเขาเพิ่นว่าเขาสิกินเนาะเบิ่งสะท้องซื้อพริกอันนี้มา เมื่อวานเบิ่ง ว่ามันสิออกบ่
ป้าจ่อยกินแต่เช้านะพี่น้องไอ้รถหิวบัด
ค่อยก็กินแต่พร้อมกันพุ่นน่ะ
จะกินน้ำหลังเลย
น้ำลังกะ
อ่ะ
น้ำหลังน้อยเดียว
หิวข้าวมือสั่นเหรอ บ่คือหิวอย่างอื่น
หืม
นอนลงนอนลงกันนอนลงกัน
ขอปิดได้ดิพอ ดูเดียว
คือสิปิด
อ๋อเจ้าคือบ่กิน
เคยกินอยู่นี่น่ะไปจกให้มือ
มีแกงปลาบัดนี้ ไข่มดแดงนอนกด
นั่น
อืม นี่บุญเติบอยู่แล้ว เบิ่งข่อยคิดว่าข่อยสิลงไปเอาเองก็มีคนเอามาให้ ข่อยว่าสิไปเองเพิ่นก็มาหาข่อย
โดย
เนาะ
ไปก่อนยับกล้องอีกนิดนึงก่อนพี่น้อง
มีบุญแล้วข่อยว่า
ไม่กินไม่มึงกล้องของไม่เชิงไม่เก่งนะ
ว่าบ่มีบุญก็แล้วมีแต่คนมาหาเนาะ ว่าสิไปหาเพิ่นเพิ่นก็ มาก่อน มีบุญนั่น
แต่ข่อยที่ผมมีบุญมึงแน่พระเจ้าเหยียบของข่อย <laughs> ลวด3 เดือนเลย คนเห็ดยังจะทอง
อยู่วัดบ่
ยักษ์
ข่อยว่าอยากคือเสียงอยู่เฮือนอยู่ซ่านคนแบบนี้เนาะ หมาเจ้ามันเสียงอยู่
มาแล้วมาเนาะ ทำเจ้าให้แบบนี้ไม่ได้กินนะลูก นอนลงก่อน
กินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวว่ากินอย่างเดียวบ่ห้อง
แกงกลางก็ไปเจอย่านแต่ก้างแม่นเนาะ อืม
อืม
จักไปทางผู้ใดมากก็ถามเบิด
อืม ถ้ามีหวายใส่นี่ยังคักเลยเนาะ
แม่น ป้าจ่อยอยากกินไข่แมลงนี่จ้ำเกลือ น้ำแจ่วกินแล้วล่ะ
เนาะ ผู้เคยจ้ำเกลือ
แซ่บ ป้าจ่อยกินแต่ปลาข้อพี่น้อง ปลาลูกแกงมันนี่ป้าจ่อยบอกกิน
ถ้าปิ้งเจ้ากินบ่
ปิ้งนะบ่ได้กิน ทำลาบบ่เห็นนางมันน่ะป้าจ่อยกินอยู่ ลาบผสมมันนี่นะ ทำแกงนี่ป้าจ่อยบ่ได้กินได้ด่วนๆ แต่ว่าแกงก็แซ่บเหมือนกันนะปลาดุกอะ เนื้อ
ปิ้งแซ่บ
มันนะ
อืม ปิ้งกินกับตำถั่วเนาะ
แม่น
ตำถั่วก็บ่กินนี่เพิ่น
ป้าจ่อยหมักถั่วก็บ่ได้กิน ท้องถ่ายรับบ่ได้พี่น้อง นี่ครับอันนี้แกงมันใส่แล้วนะ
ผักคอนแค
นั่น
แกงอันนี้แกงผักคอนแคนใส่อัน แกงปลา
นั่น
แกงใส่หยังก็ได้เนาะ
นั่น ว่าผู้อยากแกงเรา
แกงใส่เตาก็ได้ เนื้อมันเลยอะ ปลาเตาเนาะ
แม่น
เตากับผักคอนแคนนั่นคู่กัน เนาะ
เบิ่งป้าจ่อยสิกินน้ำน่วม อันนี้สิกินได้บ่
ก็มาต้มไปเปื่อยๆเนาะ
อืม
อืม ถ้าเจ้าเชิญก่อยหนานะเจ้า เขาไปเอาอีกเดินในกระโตกก่อนเด้อ
โดย
ดอกมือเช้า
มันก็ให้มาป้าจ่อยค่ะ ไป อื่นไข่แมลงเมื่อก่อน
แต่ตุยตุย
มัน มาแรงบ่อยมันคุยมาดีถามหาจ้ะ
บ่ถามดอก เพราะข้อยเคยบอกแล้ว ถ้าเจ้าได้ออกไปจากเพื่อนแล้วเจ้าบ่ต้องกลับมาเจ้าบ่ต้องถาม <laughs> น่าแต่ไปกี่ถามเนาะ
แม่
ทุกอย่าง
บ้านฮักกินของ สามคนได้ บางทีแบบ
แต่ว่าเพิ่นก็ถามแบบนั้นน่ะ แต่ก็มีแกงเตาแล้วมีเนาะ
แม่ มือกับโลยมือ มือไม่กินข้าวอยู่เพื่อน เมื่อไหร่มันมีข้าว อย่างมันก็มือแบบบ่มีผู้กิน
เฮากินแล้วเฮาก็อยากให้มาแล้วเนาะ
แม่
เพราะว่าบ่ให้ก็นั่นคือเพิ่นก็บ่ได้มากินอยู่แล้ว
ป้าจ่อยกับสาวทองอะพอได้อุ่นแต่น้ำหมาพี่น้องอะ อย่างนิดหน่อยก็เห่า จะบ้าว่าสาวทอง
เฮาจนสิกัดพุ่นละ
แม่ ก็เลยว่าสุดยอดอย่างพี่น้อง ถ้าอย่างเขาให้ก็คือหมาป้าจ่อยสิกินก่อนนะ
นอนสองคนเนาะ
แม่ ข้างบนมันก็อุ่นน้ำหมาอะไรเวลาเพิ่นไปใช้เพิ่นแบบ
สองคนแบบ
บางใจนะ
นอนเพื่อนคนละหลังแบบแต่ว่ามันติดกันเนาะอันนี้ก็เพื่อนสาวทองเพื่อนป้าจ่อยที่ติดกัน
แม่ บางทีบอกว่าให้ล็อกประตูดีๆ เดี๋ยวมาเจ้าเดี๋ยวย่ามให้เจ้าอยู่เพิ่นน่ะ
เวลาอันมีแบบว่า ความรู้สึกเนาะแบบว่าลางเทื่อผัวไปไกลผัวบอกว่าเฮ้ยเอ้ยล็อกประตูดีๆเด้อนอนน่ะมีแห้งบ่
ก็มีแห้งไงเนาะ เป็นห่วงเนาะ อีนี่พี่น้องเลยแต่พี่น้องแต่ละคนบ่ฮู้ว่าสิคือกันเนาะ แต่ป้าจ่อยดีใจดีใจพี่น้อง
ได้ยินคำนี้เนาะ
ว่าถ้าว่า คือเพิ่นแพงแบบว่า
คือเพิ่นเป็นห่วงเฮาบ่
คือเป็นห่วงนะจริงๆเพิ่นก็แพงอยู่แต่ว่า พอได้ยินแบบนั้นมันก็แบบ
มันคือแบบว่าความรู้สึกคือว่าเขาใส่ใจเจ้าของแม่นบ่
อีกแบบนึงอะนะ แม่นแบบ เฮ้ยนอนก็ล็อกประตูล็อกก่อนให้มันดีๆแน่เด้อจังซี่นะ
แม่น เพราะว่าจุดนี้สาวทองก็เคยรู้สึกนะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้มีเนาะแต่ว่ารู้สึกนะแบบเวลาเขาบอกจังซี่นะ
แม่น ผมก็เลยว่า มันตัวว่าแม่จะมายิงเห็นนะต่างคนล็อกประตูแล้วพากันนอน คือว่าเฮาไปบุญไปหยังกับพยายามให้มาแต่เว้น ให้มาอยู่เฮือนเห็นนะ ก็พากันเผาเขานอน อยู่ในเฮือนอยากนอนก็นอนบ่อยากนอนก็ยากคะแนนแบบว่าปิดล็อกปิดก่อนนะ
น้องสาธิตมา พอปิดได้อยู่บ่ คืออยากปิดได้ติ
เตะมาก็จะมันเตะแต่กล้อง
มาไว้ลูกมากินข้าว
มา มากินแกงปลายังไง
ใหญ่จนเบิ่งบ่เห็น ขอเงิน
เรื่องประตูอยู่ไหน
ยังไม่ชี้หรอก
ไม่มากินข้าวเนาะ นี่แกงไข่มดแดงอ่ะ ไม่ใช่
ไม่แคบเดี๋ยวนี้แล้วลูก
ไม่สบายดีกล้องป้าจ่อยนะ สบายดีป้าลุงก่อนไหม ไม่ว่ะ
สบายดีปะดุง
มาข้าว กินปะ
นี่เหรอ
ไม่อยาก ขัดไปดีแล้วนะจ๊ะ แต่ตับตับ
ยำเด้
นะ
ได้ไหมลูก บืนเจ้าสิไปบ่นะแม่
ไปไหน
ของสวรรค์
อ่ะชิมมันด้วยอ่ะชิมมา ชิมมาไข่มดแดง
เดี๋ยวแม่ขึ้นมาแต่สบะ
ไปให้อ่ะ
หืม ไปบ่
มันมาคมของมึง
มีชื่อยุ่นแห่เจ้านะ
ไปบ่
มันจะเป็นแบบเก่าอยู่บ่เป็นแบบบัดมันลงมาแล้วมันจะขึ้นนะ มันจะสิลงหอดดินแล้วมันจะบินขึ้นคือเก่า
อยู่กับมือเจ้าแล้ว
เดี๋ยวก็ไปเลือกเอาแล้วเนาะ
เจ้ามีอันมีเดินยุ่นลงหรือบ่
น่ะมาหลินเงินเพื่อนมาจ่อยอ่ะ
เล่นรถดิ
ไม่ลอง
คือเก่งแท้
ไม่ลอง
หลานเจ้า เก่งเนาะ
คือว่าบ่มีหลานเนี่ย
เหลือ
อ๋อเด้
อืม
มีแต่หลานเดียวนะพวกกับบ่ค่อยนั่น
อืม
มันของอ่ะ
ไม่หอมไหมลูก
พระเจ้าขี่รถไกลทางพี่น้องเลย โดนเผื่อจะเนี่ยมามันก่อนแบบ กินมาลูกกินมา กินได้ปากกินบ่ได้นี่แต่ละอย่าง
ให้มาแดง
เรียกทำได้
ไข่มดแดงเนาะ ไข่มดแดง มาอย่าง มายืนรับรออย่าง
เอาดิ
ฮะ
เอามา
อืม
มาหาดิ
อืม หาเหล็กเหล็กไปก่อน หาเหล็กเนาะ
อืม
ห้าใส่กินเลย
หืม
ถม
โอ้อยู่ไงเหรอ
บ่บ่
บ่มีนะนะมากิน จะได้เมื่อใช้หนัง
ใน ในเฮือนหน
เอากินน้ำแล้ว
อื ผัก
เอาในเฮือนผัวไว้ให้แม่ใช้บาทก็พอคนละ3หน่วย
ฮะ
ไว้ให้แม่ใช้บาทคนละ3หน่วย
ป้าทำหน่วยแม่เจ้าทำหน่วย
หาเจ้ากินแล้วหรอก
ใส่
ไม่ใช่แบบอื่น
ตัวอะไรสามหน่อย
เจ้าจงเงี้ยน เจ้าจงเป็นหกหน่วย กายหันเจ้าเอาเลยแบบนี้
ไม่แต่
นักเรียนประจักษ์6หน่วย
มานับนิ้วป้าหมดจักอีกอะ
ไปหาเล่นมักจะได้เด้อจ้างให้มึง เบิดเงินจะเป็นแสน เอาเพิ่นจ้างให้หมู่น้ำ บ่มีหมู่ขึ้นน้ำเลยวะ
แบบมือยังบ่ขาด
นะ หมู่ขึ้นหลายเนาะ
นั่น ไม่หิวแห้งกินลงไปข้าวเดียวก็อิ่ม
ไข่แหวงหลาย กินกับบ่สุภาพปานใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะการกิน
ขนาดไม่บวงเอามืออยู่พี่น้องก็ทำไร ไปจ่อยละ
บ่ใช่มือบ่คะ
สุดวิสัยเลยพี่น้องเอ้ย
ยิ่งพวกกินปลาน่ะบ่ได้
เจ้ากินไปนะตอนปลา
เอาไปเอามา แหวกนั่น บ่อยากใช้มือค่ะ ตั้งปลาอันติดคอเพิ่นยังสิ จักแงกเท่านั้นเนาะ
โอ้ย
มันนี่ไข่มะเร็ง
ครับเนาะ เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มชุกท่านตัวนี้นี่แล้วแบบ
ตูดไปตูดมาดิ
นี่ เมื่อแล้วเนาะตอนเช้าเนาะ ยังไข่มะแดง ยิบกล้วยมาให้น้อง
กินปลามันก็สิยาก
แสบท้องคนให้กินกล้วย รู้สึกว่าแสบแสบ เผ็ดโพด กินกล้วยก็สิอยากกินบ่ มาก็จ่อยพี่น้อง อ้าว
มันก็หูอยู่เนาะ มันก็บ่กินนะ
เขาแรงเนาะ แต่กำลังสิค่ำ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงละ
มีมื้อนี้แล้วเฮากินเนาะ
นั่น
ทำเนาะ เพราะว่า
ถ่ายได้ท้องแกงเตากินที่เดียวอ่ะ
บ่ได้กินข้าวแล้วเด้
นั่น
ยอดผักคอนแคน คอนแล้วก็แคน
เดี๋ยวมือละกิน แซ่บให้รู้ไป <laughs> ผมว่าอยู่ภาพนะพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าจ่อยก็สิได้เวลาจบคลิปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อิ่มเรียบร้อยแล้วเนาะ ป้าจ่อยก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องที่บอกกดข้ามโฆษณาเนาะป้าจ่อยก็ขอบคุณหลายหลายเนาะกล่าวคำว่าสบายดีลูกหลานมาสบายดีกล้องป้าก่อนี
สบายด
เมื่อไหร่บ่ สบายดีกันบัดนึงละ
เมื่อกินแคมนี่กับเมื่อเฮ็ดีบ่
สบายด
โดย